สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้พามาชม NX 500 PM มันนี่ตัวอะไรนี่ ตัวแต่งไง
ใช่ตัว H2C
ตัว H2C นะครับ อันนั้นตัวธรรมดาไหมพี่ ตัวธรรมดาเขาแต่งเนาะ
แต่งที่ Korat
แต่งที่บิ๊กวิง Korat จัดการโดยช่างอิมครับ เรามาดูกัน NX มีอะไรมาบ้าง ตัว H2C โช้คหน้า Upside Down ดิสเบรกคู่ รูปโฉมที่เปลี่ยนไป มี crash bar มาให้ครับ การ์ดทองนี่เขาใส่เพิ่มไหมพี่
มาแบบมาอย่างนี้เลย
มาในชุดเลย ตัว H2C จะมาแบบนี้เลยนะครับ การ์ดแฮนด์ละพี่
มาอย่างนี้เลย
การ์ดแฮนด์ด้วยนะครับ ดูเลย ดูรอบๆคัน มีปี๊บให้3ใบ ส่วนอีกคัน พี่ธนังจัดการ อันนี้เขาเหลือใส่อะไรนี่พี่
ก็ผมบอกกับมันก่อน
เหลือใส่กล่องเนาะ
อืม
อันนี้จะมีกล้องด้วยนะครับ ใส่กล้องติดสปอตไลท์แล้ว ติดสปอตไลท์ให้ดูรอบคันเลยแต่งชุดแต่งสวยๆ
มัน
สนใจชุดแต่งก็ติดต่อผมได้นะครับ มีทั้งคัน ให้ดูชุดแต่งของคันนี้เลย คันสีดำจะเป็นชุดแต่งปกตินะครับ ทั่วไปไม่ได้มาจาก Honda ก็มีทุกอย่างเหมือนกัน รถหล่อๆสวยๆ แต่งให้จบๆ ถ้าเป็น Honda ก็จะได้ทรงนี้เลย H2C อันนี้ใส่แบตยังพี่
Yeah.
ยัง อันนี้ลูกค้ามีลูกค้าแล้วเนาะ ให้ดูโดยรอบครับ ให้ดูเทียบกันไปเลย 2 คัน ก็ไล่เช็ค พร้อมๆนะครับ ก่อนส่งมอบ อันนี้พี่ก็ ติดกันรอยถัง มาดูอีกข้างแล้วกัน ดูรอบรถเลย แต่งแล้วก็ทรงประมาณนี้เลย
มอง
โอ้
แสงก็มองเหมือน
คันนี้ก็เป็น CB 500X ที่ทำไป คือ ต้องการ ตีหมายเลขใหม่นะครับ ขออนุญาตลูกค้าด้วย
มองเห็น
เล็งๆไปพี่เดี๋ยวก็ตรง <laughs> หา center ครับ หล่อจริงเว้ย ดูรอบคันรถ อันนี้จะมีการ์ดหม้อน้ำด้วย เราไหนว่างจะทำแยกให้ดูนะครับว่า ตัวแต่งกับตัวไม่แต่งต่างกันแบบไหน อันนี้ก็ดูรวมๆกันไปก่อน คันดำ แต่ง จาก บิ๊กวิงเรานะครับ คันนี้แต่งจาก Honda มาเลย เรามาใส่ให้เพิ่ม ดูวิธีใส่กล่องกัน เสียบให้ลงล็อกนะครับแล้วดันปุ๊บล็อกปั๊บ โอเค ท่านไหนสนใจ อยากได้รถ แวะมาชมมาดูได้ที่ บิ๊กวิง Korat เลย คันนี้เขาเช็คยังพี่นัง
ยัง
ยังไม่เช็คเหมือนกัน แล้ว พบกันใหม่ ในวิดีโอถัดไป สวัสดีครับ